ค่ะในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวเราจะจำแนกออกเป็นทั้งหมด 6 ประเภท อันแรกก็คือธุรกิจที่พักแรมค่ะ อันที่ 2 ก็คือธุรกิจของการขนส่งค่ะ 3 ธุรกิจการจำหน่ายสินค้าและของที่ระลึก 4 ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม แล้วก็ 5 ธุรกิจการนำเที่ยว แล้วก็อันที่ 6 ก็คือธุรกิจการท่องเที่ยวประเภทอื่น ๆ ในส่วนของคุณลักษณะของผู้ประกอบการและผู้ให้บริการก็คือต้องมีความกล้าเสี่ยง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความเชื่อมั่นในตนเอง ขยัน ซื่อสัตย์ อดทน แล้วก็จะต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็สามารถบริหารงานได้ มีความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ แล้วก็รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะก็อยากฝากถึงผู้ประกอบการทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นบริษัทห้างร้านเนาะรวมจนถึงผู้ประกอบการที่ตามสตรีทตอนนี้ก็คือทั่วๆไป ซึ่งมีโอกาสที่จะเจอนักท่องเที่ยว เจอผู้มาเยือนในทุกๆมุมละแล้วก็นักท่องเที่ยวในตอนนี้นะคะ ก็ชอบที่จะไปเดินตามตลาดหรือตามท้องถิ่น เขาก็อยากเรียนรู้วิถีของเรา ผู้ประกอบการที่ดีในเรื่องของหลักจริยธรรม จรรยาบรรณเอาง่ายๆเลยก็คือข้อที่เราควรจะปฏิบัติที่ดีให้กับคนที่เขามาติดต่อซื้อขายไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของเราโดยตรง หรือเป็นคนที่พามาก็ตาม ก็อยากฝากถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจริงใจอย่างแรกเลยนะคะในเรื่องของการจริงใจไม่ว่าจะเป็นการให้บริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคัดเลือกสินค้า หรือว่าของที่จะเอามาขายเขาน่ะก็ให้มีคุณภาพแล้วก็เหมาะสมกับราคาที่เราจะจำหน่ายเขา แล้วก็อยากฝากตัวหนึ่งก็คืออย่ามองว่าเขาเอาเงินมาให้เรา เราจะขายอะไรก็ได้ นักท่องเที่ยวน่ะตอนนี้มันก็มีเรื่องของสื่อโซเชียลเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีการบอกต่อกัน เราก็จะเกิดความเสียหายได้ ส่วนจรรยาบรรณนะคะในอีกข้อหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ ก็คือเรื่องของความซื่อตรงต่อตัวเองด้วย ต่อตัวของผู้บริโภคหรือลูกค้าที่จะเข้ามา การปฏิบัติกับเขาให้เหมือนกับเขาคือญาติของเรา เขาคือพี่น้องของเรา เขาคือคนที่จะมาให้เรามีรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากมีรายได้ต่อไปในอนาคตอีก เราอยากให้คนอื่นๆ ผู้ประกอบการในสายอื่นๆ อยากมีรายได้เหมือนกันอีก ก็ขอให้ช่วยกันดูแล ช่วยกันที่จะรักษามาตรฐานคุณภาพแม้จะของสินค้า แม้จะของราคาหรือการให้บริการ เพื่อให้มีการบอกต่อว่ามาบ้านเราสินะคะ บริการก็ดีของก็ดีของดีราคาถูกมีที่บ้านเราค่ะ โคราชบ้านเรา
ค่ะก็คือในส่วนของความรับผิดชอบ เราจะมีความรับผิดชอบต่อลูกค้า ความรับผิดชอบต่อพนักงาน แล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อม ในส่วนความรับผิดชอบของเจ้าของกิจการก็คือจะต้องดำเนินงานให้เกิดกำไรสูงสุด แล้วก็ในส่วนของความรับผิดชอบต่อลูกค้า จะต้องให้บริการต่อลูกค้าที่ดีที่สุด ในส่วนของความรับผิดชอบต่อพนักงานก็คือจะต้องให้สวัสดิการที่ดีที่สุดแก่พนักงาน ส่วนความรับผิดชอบต่อชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมก็คือจะต้องให้ชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ ค่ะในส่วนของเคล็ดลับความสำเร็จณปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าเป็นส่วนผสมทางการตลาดของผู้ประกอบการและผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยว สมัยแต่ก่อนเนี่ยค่ะจะมีใช้หลักแค่ 4P Product Price Place Promotion นะคะแต่ณปัจจุบันตอนนี้เราใช้ 10P ถ้าเป็นธุรกิจในเรื่องของการให้บริการ อันที่ 1 ก็คือในเรื่องของ Product เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ 2 ก็คือ Price ราคา 3 Place ก็คือเรื่องของการจัดจำหน่าย 4 ก็คือ Promotion การส่งเสริมการตลาด แล้วก็ 5 เนี่ยเป็นเรื่องของ People เรื่องของคนหรือพนักงาน 6 Process เรื่องของกระบวนการ 7 Productivity แล้วก็ Quality ก็คือเรื่องของการเพิ่มผลผลิตและคุณภาพ 8 เรื่องของ Physical Environment เรื่องของสภาพแวดล้อมกายภาพนะคะ สภาพกายภาพค่ะ แล้วก็ในส่วนของอันที่ 9 เป็นเรื่องของ Packaging แล้วก็ของโปรแกรมนะคะ ก็คือเรื่องของการจัดแพ็กเกจต่างๆ แล้วก็โปรแกรมต่างๆค่ะ แล้วก็ 10 ก็คือ Partnership เรื่องของการเป็นหุ้นส่วน ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นหลักของ 10P นะคะที่เป็นหลักสมัยใหม่นะตอนนี้ที่เพิ่มเข้ามาจากเดิมที่เป็น 4P ตอนนี้ก็คือเป็น 10P เพื่อช่วยให้ธุรกิจในเรื่องของการบริการประสบความสำเร็จค่ะ
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะอุตสาหกรรมที่มีบทบาทสำคัญนะคะกับระบบเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้กับระบบเศรษฐกิจอย่างยิ่ง การท่องเที่ยวในยุค 5.0 1 นะคะการท่องเที่ยวแบบ New Normal ผู้ประกอบการจะต้องให้ความสำคัญกับการเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อความปลอดภัยในการท่องเที่ยว เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่เราจะต้องปรับตัวแล้วก็ตื่นตัวเป็นอย่างยิ่ง 2 การท่องเที่ยวแบบ Green Tourism ก็คือการให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน การท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อลดผลกระทบภาวะโลกร้อน แล้วก็การสร้างรูปแบบการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน 3. การท่องเที่ยวแบบชุมชนค่ะ คนในชุมชนจะต้องมีระบบการบริหารจัดการที่ดี เพื่อสร้างรายได้ เพื่อพัฒนาชุมชนให้มีความยั่งยืน และสุดท้ายค่ะ การท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ เป็นการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ เพราะปัจจุบันประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการจะต้องให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรมากขึ้น การให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวแบบรักษาสุขภาพมากยิ่งขึ้น และนี่คือ 4 เทรนด์สำคัญสำหรับการท่องเที่ยวในยุค 5.0 ค่ะ